สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับนะคะวันนี้จ๋าก็มีนะคะ วันนี้เนาะ จ๋าจะมาสรุปนะคะ เนื่องจากว่าพระอาจารย์เดือนชัยหลังจากที่ย้ายไปที่ จังหวัดอุดรนะคะแล้ว คือไม่มีใครเห็นท่านเลยนะคะจ๋าวันนี้จ๋าก็เลยมาสรุปให้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นเลขของพระอาจารย์เดือนชัยนะคะ กับ พระครูบารวยนะคะคือวันนี้จะมีเลขไหนบ้างนะคะที่น่าลุ้นนะคะสำหรับงวดนี้แล้วก็ ด้วยความคิดของจ๋านะคะคือว่าท่านก็ได้ทิ้งท้ายให้นะคะตัวเลขไว้แล้วนะคะก็เลย จะนำนะคะตัวเลขทั้งหมดของ พระอาจารย์เดือนชัยเนาะมาฝากเพื่อนๆนะคะวันนี้นะคะจ๋าจะมาสรุปนะคะเลขของพระอาจารย์เดือนชัยเนาะเอาชุดที่ชัวร์ๆแน่ๆก่อนละกันนะคะก่อนที่จะตามหาท่านไม่เจอนะคะซึ่งหลังจากที่บอกว่าท่านโดนให้ออกจากจังหวัดมุกดาหารแล้วไปที่อุดรน่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็คือว่า ไม่มีใครทราบนะคะว่าท่านไปไหนนะคะเพราะว่าตรงที่พำนักที่ท่าน ไปอยู่ที่ท่านได้สร้างไว้ในเนื้อที่สวนยางนะคะ คือว่าท่านไม่อยู่เลยนะคะคือเข้าไปตอนไหนก็ไม่มีใครเห็นท่านนะคะก็เลย ตอนนี้คือว่าท่านขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าท่าน โดนหลายอย่างเนาะความที่ว่าในจิตใจเราอะมันก็เป็นอีกอย่างนึงนะคะที่ หลายท่านนะคะไม่รู้นะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจให้จ๋านะคะ มาดูกันนะคะซึ่งมาดู ชุดแรกก่อนนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นชุดของ พระอาจารย์เดือนชัยนะคะที่ท่านนะคะ ได้บอกไว้นะคะก็คือว่าวันนั้นน่ะท่านได้เข้าฌานนะคะแล้วลูกศิษย์ลูกหาที่ไปหาท่านนะคะไปก็จะมีลูกศิษย์ที่เคารพท่านเยอะนะคะ ก็ไปนะคะแล้วอยู่ๆนะคะลูกศิษย์ของท่านนะคะก็พูดเสียงเล็กเสียงน้อยนะคะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นแล้วก็พูดนะคะว่า614และด้วยความที่ คำพูดนะคะนั่นก็คือบอกว่าหนูจะไปอยู่กับพ่อหนูจะไปอยู่กับพ่อนะคะหนูจะตามพ่อไปประมาณนี้นะคะซึ่งแล้วก็พูดตัวเนี้ยนะคะ614ซ้ำๆหลายรอบมากนะคะพูดซ้ำๆตลอดนะคะว่า614 614นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็น1ชุดนะคะต่อมานะคะซึ่ง หลังจากที่พระอาจารย์เดือนชัยนะคะมีหนังสือออกมานะคะให้ท่านได้ เดินทางนะคะคือว่ามีหนังสือให้ท่านพ้นจากวัดที่จังหวัดมุกดาหารนะคะแล้วนะคะพระอาจารย์ก่อนขึ้นรถเนาะพระอาจารย์เดือนชัยก็บอกว่าเดี๋ยวทะเบียนรถจะมาให้โชคนะคะ ซึ่งทะเบียนรถคันที่ท่านนั่งนะคะ ไปที่จังหวัดอุดรนะคะจากมุกดาหารไปที่อุดรซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหานะคะ ตามนะคะขับรถตามไปส่งทั้งหมด28คันนะคะทะเบียนรถนั่นก็คือ1516นะคะ1516เนาะ ทะเบียนรถของพระอาจารย์เดือนชัยนะคะที่ใช้เดินทางนั่นก็คือ1516นะคะ ต่อมานะคะ ซึ่ง ในก่อนครั้งที่จะมีหนังสือออกมาให้ท่านเดินทางออกจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ จะหลวงพ่อนะคะท่านก็ได้ทำพิธีแล้วท่านก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้นะคะบอกว่า หลวงปู่นะคะบอกเลขนะคะบอกว่าเลขเก่าออกแล้วก็จะออกอีกนะคะซึ่งตัวเลขที่ท่านบอกไว้นะคะนั่นก็คือ ตัวนี้นะคะ6465นะคะ6465เนาะซึ่งท่านก็ บอกไว้นะคะว่า เลขเก่านะคะ จะออกอีกนะคะมันก็เป็นอะไรที่ก็น่าลุ้นดูนะคะ แล้วนะคะ จ๋าก็คิดอยู่นะคะว่าแต่ก็มีหลายสำนักนะคะที่ให้ตัวเลขนี้มาเหมือนกันนะคะบางท่านนะคะก็อาจจะว่าจะคิดเยอะไปหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ ต้องแบบว่าแล้วแต่ว่าเราชอบหรือเปล่าหรือว่าเรา จับคำพูดของท่านได้มาประมาณไหนนะคะซึ่งตัวจ๋าเองนะคะติดตามมาตลอดติดตามท่านมาตลอดเนาะซึ่งก็ไม่ได้เดินทางไปหาท่านนะคะหรือว่าเดินทางไปอะไรนะคะ ก็เลย ท่านพูดวันนั้นนะคะพูดไปแล้วก็ ร้องไห้ด้วยก็ไม่ใช่ร้องไห้นะคะน้ำตาไหลเนาะก็ท่านก็พูดเนาะว่าต่างคนต่างความคิดต่างพ่อต่างแม่เนาะมันก็มีหลายความคิดนั่นเองนะคะซึ่งท่านก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่าก่อนที่จะออกไปนะคะท่านก็ได้น้ำตาไหลเนาะในวันนั้นท่านก็พูดนะคะว่า ท่านอยู่วัดนี้มา 7-8 ปีอันนี้ก็จ๋าก็ มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะจ๋าก็เอาชุดตัวเลขทั้งหมดอะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่ามันจะไปตรงใจหรือว่าเพื่อนๆชอบตัวนี้หรือว่าเขาให้เลขตัวนี้มา1ตัวนะคะก็จะจับเลขจากที่จ๋าเอามาให้นะคะเอาไปลุ้นกันนะคะ อ่ะมาดูต่อมานะคะซึ่ง <laughs> อาจจะกินมากคิดมากนอนมากฝันมากประมาณนี้นะคะเหมือนกับที่หลายๆท่าน บอกไว้นะคะว่าถ้านอนฝันก็คงจะคิดมากแล้วก็นอนมากกินมากประมาณนี้นะคะมาดูต่อมานะคะเลขทะเบียนรถนะคะของพระอาจารย์เดือนชัยนะคะที่ใช้ขึ้นเขานะคะใช้ขึ้นเขาไป ทำพิธี ที่ว่าตามหาน้องชมพู่นะคะนั่นก็คือ1764นะคะ1764ซึ่งเลขนี้นะคะ1764นะคะ ก็คือว่าถ้าเราพูดถึงว่า3ตัวตรงๆยังไม่ออกเนาะ764นะคะ แต่ว่าถ้ามันยังเป็นตัดตัวเลข2ตัวออกไป2งวดแล้วนะคะงวดที่ผ่านมางวดแรกวันที่1มิถุนายนเนาะออก67นะคะงวดที่ผ่านมานี้ก็6776เหมือนเดิมแล้วก็มี64ติดมานะคะ อันนี้นะคะก็เลย หลวงปู่ท่านก็ได้พูดไว้เนาะว่าเลขเก่าจะมานะคะอันนี้เราก็น่าลุ้นดูนะคะต่อมานะคะซึ่งหลวงปู่รวยเองนะคะท่านก็ได้ทำพิธีแล้วก็ทำอะไรเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ท่านก็ได้บอกเอาไว้เนาะว่าอันนี้นะคะหลวงปู่รวยนะคะบอกนะคะว่า41วันนะคะจะจับคนร้ายได้นะคะอันนี้ก็เป็นในๆด้วยหรือเปล่าจากก็ไม่รู้นะคะก็ลองลุ้นดูส่วนนะคะ ตลับพระนะคะที่หลวงปู่รวยเนาะคือว่าตลับพระร่วงลงมาจากหลังตู้ซึ่งอยู่ๆมันก็ร่วงลงมาเองนะคะคือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็ตลับพระร่วงลงมานะคะบนตลับพระเขียนตัวเลขสีแดงไว้นะคะนั่นก็คือ41นะคะนั่นก็คือ41เนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็เลยมาสรุปให้นะคะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะชอบชุดไหนนะคะหรือว่าเลขตัวไหนก็เลย นำทั้งหมดเลยรวมมาทั้งหมดนะคะเพราะว่าหลวงปู่เดือนชัยอ่ะท่านเดินทางนะคะไปที่อุดรแล้วก็ตามหาท่านไม่เจออันเนี้ยก็ หลายท่านนะคะก็น่าจะเป็นห่วงท่านอยู่เหมือนกันนะคะว่า จะ ท่านหายตัวไปไหนหรือเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะคะหรือว่าท่านจะ คือว่าบางครั้งมันก็หมดกำลังใจนะคะคนเราที่เจอเหตุการณ์ประเภทนี้นะคะก็เลย อาจจะหายตัวไปพักผ่อนนะคะพักกายพักใจบ้างนะคะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมานะคะสรุปกันทั้งหมดเลยอันนี้นะคะจะจับเอาตัวเลขทั้งหมดนะคะจะเป็นเลข3ตัวนะคะเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวเนาะจับออกมาฝากเพื่อนๆเอาไว้ไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าหากเราจับออกมาแล้วถ้าเราชอบตัวไหนนะคะเราก็จัดเน้นๆได้เลยนะคะคือเน้นลอตเตอรี่นะคะหลายๆใบเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าเลขทั้งหมดที่จะจับออกมาเนาะจะมีชุดไหนบ้างนะคะที่จะเป็นเลข3ตัว2ตัวนะคะ มาดูเลยนะคะอันนี้จะสรุปออกมาทั้งหมดนะคะเลข3ตัวนะคะก็จะมีนะคะเลข3ตัวอันนี้เนาะจะมีนะคะ147นะคะ147นะคะ476614นะคะ2ตัวเนาะก็จะมี147476นะคะ64651615แต่นะคะถ้าหากเพื่อนๆมา ถ้าหากเพื่อนๆบอกว่ามันออกไปแล้วนะคะตัวเลขชุดนี้ออกไปแล้วนะคะคือว่าไม่ชอบนะคะเพื่อนๆตัดออกเลยนะคะสมมติว่า ถ้าเพื่อนๆคิดว่า76นะคะ7667ออกไปแล้วนะคะ จะไม่เอานะคะเผื่อว่าออกไปแล้วนะคะจะไม่ออกแต่เพื่อนๆก็ต้องจำไว้ด้วยเนาะว่า7667อ่ะออก2งวดติดนะคะออก2งวดติดเนาะเป็นเลขชุด2ตัวบนเลยนะคะอันนี้นะคะก็ระวังไว้นิดนึงนะคะต่อมานะคะ64 64ออกไปแล้วชุด2ตัวล่างงวดวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะอันเนี้ย เพื่อนๆก็ อันนี้ก็ถ้าหากหลายท่านบอกว่าออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็ตัดออกได้นะคะอันนี้เพื่อนๆตัดออกได้เลยแต่ถ้าว่า น่าจะติดไว้หน่อยนะคะสักใบนะคะลอตเตอรี่สักใบก็ติดไว้เลยนะคะต่อมานะคะ อันนี้นะคะ476นะคะ476 3ตัวตรงๆยังไม่ออกนะคะก็คือ764นะคะ อันนี้จะเป็นเลขของทะเบียนรถของพระครูบารวยกับ พระอาจารย์เดือนชัยนะคะคือให้มาตัวเดียวกันนะคะจะเป็นทะเบียนรถนะทะเบียนรถตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วนะคะ ต่อมานะคะสำหรับ เลข ทั้งหมดนี้นะคะถ้าหากเพื่อนๆตัดออก76หรือว่า64นะคะมันก็จะเหลืออยู่แค่5ชุดเท่านั้นนะคะเหลืออยู่แค่5ชุดเท่านั้นอันนี้นะคะเพื่อนๆก็ เลือกนะคะไป หาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะลอตเตอรี่ถ้าออกแผงออกมาแล้วอ่ะมันจะแบบ หมดแผงไวนะคะหมดแผงไวเนาะจากวันนี้จ๋าก็เลยมาสรุปไว้เลยนะคะสรุปให้เนาะหากเพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่อ่ะก็จะได้แบบ เอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เลยนะคะประมาณนี้เนาะยังไงนะคะวันนี้จ๋าก็ขอให้เพื่อนๆเนาะได้เป็นเศรษฐีพันล้านเลยนะคะ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ขอกราบขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแฟนคลับของจ๋าเรื่อยมาแล้วก็ ต้องขออภัยนะคะจ๋าก็ต้องขออภัย หลายๆท่านเลยนะคะถ้าหากจ๋าทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้เยอะๆเลยนะคะสำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนาะทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ